เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่องGOLFMINITVอยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาแล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่องกอมมินิ X2 นั่นเองเอ้ยไม่ใช่กอมมินิทีวีนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมก็กลายเป็นกอมมินิทีวีละนะครับตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Stumble Guys นะครับผมก็อุ้ยโอ้โหเน็ตอ่ะเดี๋ยวลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับการ drop view อุ้ยโคตรดีนะครับ size player นะครับตัวใหญ่ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยโอ้โหแล้วตัวใหญ่มันทำอะไรได้บ้างอ้าวตก โอเคน่าจะไก่กว่าเดิมนะตรงนี้ Footstep Unlock คืออะไรอะ Footstep Unlock อุ้ย Footstep Unlock คืออะไรไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปแล้ว ต้องเข้าเส้นชัยนะ อุ้ยอุ้ย ผมว่ามันดูยากอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้มิสไซ มิสคิวคืออะไรอุ้ย Ultimate Jump Max Speed โอ้โหเดี๋ยวนะ ต้องเอาแบบพอดีนะครับ อ้าวตกรอบเลยนะครับมัวแต่เล่นนะ Max Q โอเคเดี๋ยวลองใหม่แล้วกันนะครับมีunlock animation unlock skin unlock emoji emote นะครับเดี๋ยวลอง ใช้ดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมตัวนี้เป็น mod ของทางด้าน Modded นะครับผม นี่ครับโอ้โหการแบบวิ่งเร็วสุดขีดเครื่องต้มยำแล้วบินได้ <laughs> บินได้รัวๆได้เลยโอเค ไงอย่างโหดนะครับ โอเคครับก็ ชนะแบบรวดเร็วเลยคืออะไรวะเนี่ย คือผมยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยนะ โอเคก็ เดี๋ยวมาดูกัน เอ้าผมกดผิด โอเคโฆษณามา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของunlock skin หน่อยแล้วกันนะครับ ดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ปรับแต่งใช่ไหม นี่นะครับก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้ทุกตัวละครนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ แบบตำนานเทพนิยายเทพไรใช้ได้หมดนะครับ ใช่ไหมแนะนำ ทำไมมีแค่นี้อ่ะ ลองใช้ดูนะครับ ใช้ได้ไหมอ้าว skin เหมือนจะไม่มาให้นะ กรอกรหัสสำหรับ creator ก็มา ผมไม่รู้วิธีการเปลี่ยนตัวละครนะครับ อิโมจิ อ่ะก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าจะใช้ได้หรือยังไงนะครับ ก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้โอเค น่า skin มันไม่เปลี่ยนให้อะอะไรวะเฮ้ยปาร์ตี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันดูว่าจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ผมเปิดอันนี้ไว้นะครับ Max Speed กับ Ultimate Jump นะครับเอ้ย Unlimit Jump นะครับ ก็คือกระโดดได้รัวๆแบบไม่มีวันหมด ไม่มีวันไหลไปนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ แมปกว้างด้วยนะ โอเคครับ ในที่สุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยละนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับว่าจะยังไงนะ โอเค มาอุ้ยด่านอะไรวะเนี่ย มาครับ ขออนุญาตทำการเปิด บูธนี่แบบนี้เลยนะครับ ผมสามารถทำได้ด้วยแล้ววิ่งเร็วบินไปแล้วครับผมบินไปแล้วครับผมมาเร็วครับพี่ ไปเลยครับพี่ไปเลยครับพี่ ขออนุญาตบินนะครับ ว้าวเลยปะเนี่ย โอเค เป็นไง แบบรู้ว่าเร็วจริงๆแต่ปิงนะ มันทำให้ เน็ตปิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ปิงขึ้นปิงเด้งจัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเขาว่าจะเป็นยังไง ดูลองดูคนอื่นก่อนนะครับ คนอื่นก็มาเร็วนะเนี่ยนำเป็นเล่น แต่ค่อนข้างที่จะปิงเลยทีเดียวนะ อ่ะ ซูเบอร์นะครับ ลองดู เดี๋ยวผมปรับก่อน ปรับให้มันแบบปกติ ประมาณนี้น่าจะปกติ ยังไม่มีคนเข้าเลยนะ ตอนนี้นะครับ ไม่มีคนมีรถด้วยมา โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวเจอ กันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ
Let me